สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีวัน ศุกร์ที่ 8 ตอนเย็นนะ เดี๋ยวนี้นะก็กำลังจะไปทำงานแหละ รอรถเมล์อยู่เดี๋ยว รถเมล์นะก็ใกล้จะมาแล้วนะ อีก 2 นาที วันนี้เนี่ยนะเข้าไปทำงานกะ extra นะต้องไปทำงานหาเงินหน่อย ก็เดี๋ยวไปทำกะ extra คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แล้วก็น้าได้วันหยุดแล้วไง เดี๋ยวก็จะได้เริ่มจองตั๋วที่ว่าจะกลับไทยเนาะ จองตั๋วแล้วก็จอง โรงแรมกักตัว แล้ววันนี้อากาศเย็นมาก ถ้าเกิดว่าเห็นมีน้ำมูกไหลก็ขอโทษด้วยนะ นั่นแหละ ยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าน้ากะว่าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ย เพราะความที่ว่าน้าไปอยู่ไม่นานเนาะ ก็ไปอยู่เดือนกว่าๆเนี่ยประมาณ 40 กว่าวัน ก็เดี๋ยวน้าว่าจะเข้าไปเป็น ในฐานะคนต่างชาติ คิดว่างั้น อ่ะ รถเมล์มาพอดี เดี๋ยวไปคุยกันต่อบนรถไฟแล้วกันจ้ะ สวัสดีเช้าของวันที่ 9 จากก้าวแรกของปีนะ เห็นหลายคนก็เขียนว่า เอ้ย ก้าวแรก น้าก็ก้าวแรกของน้าด้วยแล้วกัน ตามเข้าไป น้าก็กำลังใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก้าวแรก เป็นก้าวที่ <laughs> น้าว่า สำหรับคนที่ว่า มีพื้นแบบดีๆดีๆอะไรเงี้ย ก็คงเป็นก้าวที่ ไปง่ายๆเรื่อยๆเนาะ แต่ของน้าเนี่ยเป็นก้าวที่ขยงขย่งยังไงไม่รู้อ่ะ เพราะกลัวจะลื่นล้ม เห็นไหมล่ะ ดูไหมว่ามันเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งเลยทีเดียว อ่ะ ยังไงก็ ไหนๆก็เขาบอกว่าเป็น9 เป็นวันที่ 9 ของปีเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีอะไรที่ดีๆ ก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปอย่างมั่นคง อ่ะ ของน้าถึงจะลื่นแบบนี้น้าก็ก้าวแบบมั่นคงเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงเจอกันตอนเจอกันจ้ะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 9 จ้ะ เจอกันมืดๆเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ Dennis ขับรถไปส่งน้าที่ทำงานเนาะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาก็ไปรับ ตอนเช้าด้วย เพราะว่า ความที่ว่าน้าบอกยังว่า Dennis เนี่ยตกงานเนาะ ตกงานตั้งแต่วันที่ 1 เนี่ยจ้ะ แล้วทีเนี้ยอากาศเย็นๆแบบเนี้ยเวลาหรือถึงอากาศไม่เย็นก็เถอะ แต่ถ้าเกิดว่ารถมันไม่ได้ใช้งานอ่ะ เดี๋ยวมันจะสตาร์ทติดยาก เพราะว่าแบตเตอรี่มันไม่ค่อยได้ใช้ไง หรืออะไรงี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ฉันไปส่ง แล้วก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้ตอนเช้าไปรับเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะว่ารถไฟน้าน่ะ วิ่งเที่ยวแรกมันเกือบ8 โมงนู่น เพราะทำงานคือเลิกงาน7 โมงแล้วต้องรอ กว่ารถไฟจะวิ่งก็ต้อง กลับรถเมล์หรืออะไรเงี้ย มันก็ ใช้เวลาไง นั่นแหละนะก็เลยว่าเขาก็เลยส่วนใหญ่แล้วจะไปรับน้าวันอาทิตย์เนาะ ซึ่งก็จะได้กลับถึงบ้านเร็ว แล้วพอเป็นวันอาทิตย์เนี่ย ก็จะได้ไปแวะกินอาหารเช้าที่แมคโดนัลล์ไงนะอ่ะไป กันเลยจ้ะ สวัสดีเช้าวันที่ 10จ้ะ เลิกงานแล้วเนาะแล้ว Dennis ก็ไปรับน้าแล้วด้วย ก็เลยว่ามากินอาหารเช้ากัน แต่อาหารเช้าวันนี้ของน้านะน้ากิน เป็นแฮมเบอร์เกอร์เลย เพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้วเนาะแบบ härlig frukost มากเลย คืออาหารเช้าแบบมันไม่น่าจะเป็นอาหารเช้าไง มีทั้งมันฝรั่งทอดทั้งโค้กทั้ง แฮมเบอร์เกอร์ ตอนนี้ยังไม่8 โมงเช้าเลยจ้ะ นะ Vad har du för frukost? Tar du också hamburgare?
Vanligt?
Du tar vanligt.
Nej, jag tar vanligt.
Dennis เขากินอาหารเช้าปกตินะ
Jag blir nästan lite sugen på det.
มาแล้วจ้ะอาหารเช้า โอ้ย มันฝรั่งเยอะเลยกันด้วย
Mm. Jag ska goda.
Var snäll och hämta lite.
Vad ska du ha?
Ketchup.
Jaha, varför hämtar du inte det?
อืม อืมเอา bara ketchup. อืม อร่อยเลย
Jag hoppas inte de reagerar där inne.
Jag vet inte luktar på den.
Hon som frågade vad är Jonas nummer?
อืม อร่อย
Ja, jag skulle på kolla fixa det. Jag vill bara fråga om jag har bokat bort.
Mm.
Så 073 976
Mm.
054.
Mm.
Ja, samma.
Lite mer folk än vad det brukar vara.
อืม
Jag brukar vara ensam här inne.
Jag tänkte bara om ditt nummer till exempel. Jag har ringt en person på gammalt nummer och till mig på torsdag. Ja, så jag ringde, jag ringde Andy bara gammalt nummer.
Skulle kunna prova på den där spicy cheese.
Bara, tja, jag fixar det. Han bara, var är du utanför?
Mm.
Så kommer min brud där.
Den ser gott ut faktiskt.
Jag bara, va? Nej, jag får ringa polaren. Bara,
Men det är väldigt mycket ost va?
varför satt du och ringde så många gånger? Jag bara,
Det heter cheese stack uppe på
nej, jag först kommer ringa nummer så jag
det är två, tre skivor.
อืม
jag ringer min polare. Han säger nummer. Det är lugnt, jag gör det. Jag bara, det kan jag inte lova.
Mm.
Ja, skojar jag. Det var ju att jag ringde 20 gånger.
Kanske du får
อืม
berätta någon gång i ditt klipp också om 45 dagar nu. Att det är 45 dagar.
Det var
อืม มาทอนสัน
Det.
ยังไงนะขอตัวไปกินอาหารเช้าของน้าก่อนนะจ๊ะ
Mm.
สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 10จ้ะ Dennis บอกว่าตื่นขึ้นมาดูเร็วมาดูมาดูหิมะตกเยอะแยะเลย แต่ก็คงไม่เยอะเท่า ที่สเปนอะเนาะที่สเปนนั้นเขาโหหิมะมากมาย อ่ะเดี๋ยวมาดูหิมะบ้านน้ากัน ก็เยอะประมาณนี้ก็ ก็ไม่มากไม่มายเนาะแต่ก็คือยังเหลือไว้ได้อยู่จริงๆแล้วถ้าโกยโกยมาที่จะปั้น snowman หรืออะไรเงี้ยคงจะได้ แล้วทีเนี้ย ดูสภาพอากาศแล้ว Dennis บอกว่าเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยมันจะ ไม่ได้ติดลบเนาะหิมะที่กองกองเอาไว้อยู่เนี่ยอาจจะเริ่มละลายหายไป ดูบ้านคนอื่น อ่ะเดี๋ยวนะไปกินข้าวก่อนดีกว่า สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 11 จ้า ดูดีหิมะยังอยู่ แล้วยังไง ฝนตกจ้า ตอนนี้เลยนะ เฮ้ย คือตัดสินใจไม่ถูกเหรอ คนบนฟ้า ว่าจะให้หิมะตกหรือฝนตกดี <laughs> ยังกะว่าเผื่อหิมะจะเหลือบ้างนะ ตอนนี้หิมะน่ะ มันยังเป็นหิมะดีๆอยู่ เดี๋ยวพอเวลาฝนตกด้วยคนเดินมากๆหิมะละลายมันก็จะกลายเป็น น้ำแข็งใสๆไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะเดินยากหน่อย แค่นี้ก็ยังจะลื่นๆแล้วเลยนะ ก็เดี๋ยวทำงานอีก2คืนจ้า คืนวันจันทร์กับคืนวันอังคารเนาะ แล้วก็หยุด2คืนแล้วก็ทำงานอีก3คืนศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ได้หยุดยาว โอ้ย หนาวแล้ว เดี๋ยวไว้ ค่อยคุยกันจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 12 นะ ก็ที่เดิมๆ ป้ายรถเมล์กำลังจะไปทำงานจ้ะ คืนนี้ก็คืนของวันอังคารใช่ไหม พรุ่งนี้เช้าออกกะแล้วล่ะ แล้วก็ได้หยุดพัก2วันเนาะ แล้ววันก่อนเราคุยกันถึงเรื่องว่าเดินทางกลับเมืองไทยใช่ไหม ตอนนี้นะจะรู้แล้วนะว่านะจะไปพัก โรงแรมที่ไหนกันดี นะว่าระเบียงมันก็กว้างหน่อยก็โอเคอยู่ ราคาก็ พอมีแรงจ่ายได้เนาะ แล้วทีนี้เราพูดกันถึงว่าพอเป็นผัวเมียกันเนี่ย ถ้าไม่จดทะเบียนอะ บางทีคืออยู่บ้านเมืองไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อย่างของน้าอยู่ที่สวีเดนเนี่ยอยู่สวีเดนก็เป็นผัวเมียกันตามปกติใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในบ้านเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันกินเช้าหรือกินช้อนบางทีก็ฉันขอชิมหน่อยก็กินช้อนเขาหรืออะไรอย่างงี้ไง ไม่ได้แบบว่ากินช้อนอะไรนะกินร้อนช้อนมึงอันเนี้ยมันไม่ใช่ของน้าน่ะกินร้อน ช้อนรวมกัน <laughs> นั่นแหละแล้วพอทีนี้พอกลับเมืองไทยไป ช่วงโควิดไงพอกลับเมืองไทยไปตัดขาดความเป็นผัวเมียกันเลยจ้ายิ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้จดทะเบียนไม่มีใบจดทะเบียนสมรสไปยื่นให้เขาเดี๋ยวเขาไม่ให้อยู่ด้วยกันไงคือยังไงวะ กลับเมืองไทยปุ๊บ ผัวหรือเมียเนี่ยเอาโควิดมาติดให้กันเลยเหรอ <laughs> นาก็ไม่เข้าใจตรรกะอันนี้สักเท่าไหร่เนาะคือ การที่ว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกหรือใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนี่ยหลายคู่ที่ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาเป็น10 10ปีหรือว่าจะ5 เดือนหรือจะ1 ปีหรือจะอะไรก็แล้วแต่เขาก็ไม่ได้จดทะเบียนกันไง พอโควิดมาปุ๊บตัดขาดความเป็นผัวเมียกันเลยทีเดียวยังไงก็แล้วแต่เด็กนะก็คงต้องเอาใบทะเบียนสมรสไปยื่นให้เขาดูเนาะว่าเราเป็นผัวเมียกันแล้ว อากาศหนาวเนาะบางทีมันก็ มีน้ำมูกไหลมาบ้าง แล้วน้าเนี่ยจะเดินทางเข้าประเทศไทยเป็น tourist นะจ๊ะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาจริงๆแล้วเข้าเมืองไทยเป็นคนไทยน่ะก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่น้าคิดถึงปัญหาที่จะตามมาว่า ประกันบ้านของน้าที่มีเนี่ยตอนเนี้ยเขาไม่อยากให้เดินทางไปไหนใช่ไหมประกันก็จะไม่รับผิดชอบเอารถเมล์มาอีกแล้วเดี๋ยวมาต่อกันจ้ะ